รวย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  กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจนำไพ่ชุดลักษมีนะคะ Oracle ของคุณอลิซาเบธเชนเซนมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังนะคะ เรามาเริ่มรายการกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2567 ค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะ ชะมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งค่ะ และเลือกไพ่ออกมาแทนตัวชาวลัคนาราศีเมษจำนวนทั้งสิ้น10ใบค่ะ พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะวันนี้ โอ้โห มาแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยยังคงมีฟ้าฝนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยไปไหนมาไหนพกร่มนะคะ แล้วก็อย่าให้ตัวเองเนี่ยต้องเปียกฝนนะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะนะช่วงนี้เนี่ยฝนตกอยู่นะคะ ท่านผู้ชม โอ้โหไพ่สวยมากเลยวันนี้พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ไพ่สวยหลายใบเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้ ท่านผู้ชมคะ หลังปกไพ่เนี่ยเป็นรูปดอกบัวนะคะ ดอกบัวเนี่ยก็สื่อถึงความ เป็นสิริมงคลนะคะ สุภฤกษ์เป็นสิ่งที่สูงส่งนะคะ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลความศิวิไลความเป็นสิริมงคล ความสำเร็จนะคะ ท่านผู้ชมไพ่ใบแรกนี่นะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ตัวคุณเองนะคะ สรรสร้างสิ่งใด ลงมือทำสิ่งใด มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ องค์เทพหนุมานบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อยู่กับจิตอยู่กับใจ มีโอกาสนะคะ ก่อนนอนเนี่ยท่านผู้ชม ก่อนลุกขึ้นมาจากที่นอนสัก5 นาที ชาวลัคนาราศีเมษควรจะนอนนิ่งๆทำใจชิลๆทำใจแบบปลอดโปร่งสบายใจนะคะ และระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยโต ขึ้นมาพัฒนาโตขึ้นมา และสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนในโลกนี้ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ การที่ตัวคุณเองทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและมีความสุข สิ่งเหล่านี้จะสามารถนำพาให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ไปพบกับคลื่นพลังงานดีๆ ที่เขาลอยอยู่ในอากาศ เช่น พลังงานความมั่งคั่ง พลังงานความร่ำรวย พลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งสุขภาพพลานามัยที่ดี และตลอดทั้งวันนั้นชาวลัคนาราศีเมษเอง ตัวคุณก็สามารถมีความสุขได้ในตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนี่องค์หนุมานเนี่ยมาบอกมากระซิบบอกอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลยทีเดียวนะคะทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีความสุข ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้นะคะทำดีคิดดีพูดดีเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ท่านผู้ชมนะ ต่อมาค่ะโอ้โหองค์เทพ สุริยานะคะ องค์เทพสุริยาเนี่ยมาบ่งบอกเลยนะว่า การเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้การเงินการทองของคุณนะคะ ไม่ขาดมือ การเงินการทองดีเลิศหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะทำสิ่งใดแล้วได้มีเงินเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะคะ มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินแหล่งการเงิน ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะตัวชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ในไพ่บอกเลยนะคะว่าให้ตัวคุณเองเนี่ยคิดถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยเอาไว้อย่างสม่ำเสมอค่ะนะคิดไปเลยว่าตัวคุณเองมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสได้จับเงิน10 ล้าน100 ล้านพันล้านหมื่นล้านแสนแสนล้าน แล้วแต่เลเวลเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห หยิบจับสิ่งใดก็สำเร็จ มีเงินมีทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยนะคะสำหรับท่านใดที่เคยเป็นหนี้อยู่เกณฑ์การปลดหนี้ของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้สูงมากๆชาวลัคนา ประทานโทษชาวลัคนาราศีเมษนะตอนนี้เรากำลังพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษอยู่ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะอาจารย์ก็นะรีบพูด <laughs> นะตัวชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยก็สามารถปลดหนี้ได้นะคะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยสำหรับท่านใดที่มีความรวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นตามเลเวลของคุณเลยนะคะท่านผู้ชมแหมไม่อยากวางเลยไพ่ใบนี้คือความสำเร็จในด้านของการเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ นะคะ ต่อมานะคะจากกันนาธ องค์เทพจากกันนาธเนี่ยโอ้โหเขามาบ่งบอกเลยนะว่า ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาของคุณชีพจรลงเท้าค่ะคุณมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ยท่องเที่ยวไปทั่วโลกเกณฑ์การเดินทางของคุณปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีศัตรูไม่มีค่ะแถมซ้ำยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะตลอดการเดินทางเลยทีเดียวและในไพ่บอกว่าตัวคุณเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางด้วยนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะโอ้โหแล้วก็ตัวคุณเองนะคะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะศัตรูไม่มีนะคะท่านผู้ชมแหมดวงดีมากๆเลยชาวลัคนาราศีเมษเรามารับชมกันต่อนะองค์เทพโมฮินีมูรติ นะโมฮินีมูรติเนี่ยมาบอกอะไรนะคะ องค์เทพโมฮินีมูรติเนี่ยมาบอกว่าที่อยู่อาศัยของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยโอ้โหบ้านคุณนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะโอ้โหดีมากเลยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษต้องจัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะทำบ้านเนี่ยให้มีความสวยงามทำบ้านให้มีความ สว่างไสวเอาไว้นะคะจัดบ้านให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวเลยทีเดียวค่ะขยะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้รีบจำหน่ายใจแจกไปซะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าขยะ สิ่งปฏิกูลต่างๆเหล่านี้เป็น สิ่งที่นำพาซึ่งเชื้อโรคนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน ยุงหนูแมลงสาบ ความยากจนเข้ามายังสู่บ้านช่องห้องหอของคุณนะ ดังนั้นเนี่ยคุณเคลียร์เลยค่ะ เพื่อเปิดทางนะคะ ให้มีความมั่งคั่งความร่ำรวยความเป็นสิริมงคลเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาสู่บ้านช่องห้องหอของคุณได้แบบสบายนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ จัดบ้านจัดช่องให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ ในไพ่เนี่ยบอกเลยว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ทุกท่านทุกคนเลยที่อยู่ณที่นี้นะคะ อยู่ในเคหสถานนี้ สถานประกอบการของท่านก็ดีเลิศด้วยเช่นกัน นางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขารักคุณนะ อย่าลืมนะดูแลที่อยู่อาศัยดูแลฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยให้ดีมากๆเลยนะคะนะโอ้โหไพ่ใบนี้สวยค่ะนะโมฮินีมุรตินะคะ ในไพ่เนี่ยเหมือนกับจะมีการทำพิธี กวนสมุทรด้วยนะคะนะท่านผู้ชมคงเคยได้ยินประวัติที่องค์เทพ เทวดายักษาต่างๆนะคะ ที่มาช่วยกัน กวนสมุทรนะคะนะเห็นไหมโอ้โหดูสิประวัติอันนี้ยาวนานเพื่อให้ได้น้ำอมฤตมานะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ องค์เทพยามุนาเดวี องค์เทพยามุนาเดวีเนี่ยนะคะท่านผู้ชมโอ้พระองค์มาบอกเลยนะว่า ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นะคะ หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ หากตัวคุณเองนะ มีโครงการดีๆ โครงการเลิศๆไอเดียพันล้านนะคะ หาสมุดบันทึกสวยๆไว้ใกล้ตัว เวลาคุณมีอารมณ์ปิ๊งแวบมีอารมณ์ เศรษฐีพันล้านมีอารมณ์พันล้านขึ้นมาไอเดียพันล้านขึ้นมา ให้รีบจดลงในสมุดบันทึกจดลงในกระดาษ A4 ในทันทีนะเพราะว่าจำเอาไว้เดี๋ยวก็ลืมนะคะ ให้รีบจดไว้ในทันทีนะคะนะแล้วคุณก็วิเคราะห์สังเคราะห์ วางแผนค่ะ ในการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งนี้ให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะดำเนินลงมือทำเลยสรรสร้างลงมือทำเลยตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะคะ ท่านผู้ชมนำตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะโอ้โห มีผู้หลักผู้ใหญ่มีครูโค้ชครูบาอาจารย์เนี่ยก็คอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวคุณอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อย่าหยุด การพัฒนาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ต้องมีการพัฒนาศึกษาค้นคว้าหาความรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านผู้ชมทำแล้วมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะ และเรื่องราวต่างๆของคุณเองมีโอกาสนะคะ ได้แบ่งปันไปยังบุคคลต่างๆในทั่วทุกสังคมนะคะ ในประเทศชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะ ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้ไหวพริบไอเดียของคุณค่ะแหม ไพ่สวยมากเลย องค์พระแม่ยามูนาเดวีนำมาสื่อสารนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก่อนที่อาจารย์บียิปซีคลายใจจะอ่านไพ่อีก5ใบนะ อาจารย์บียิปซีคลายใจจะหยิบหินสีมงคลของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานะคะ ขึ้นมาเนี่ย4ก้อนมาพยากรณ์มาดูซิมาตรวจสอบซิว่า หินสีมงคลเนี่ยเขาจะบอกอะไรนะคะ ให้กับ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ พลังงานดีมากเลยเย็นมากเลยนะคะนะโอ้โหหินสวยอ่ะก้อนแรก Green Aventurine นะก้อนที่2นี่ก็คือทรายทอง ก้อนที่3นี่ก็จะเป็นฟลูออไรด์นะคะโอ้โหหินสวยจัง เย็นด้วย นะก้อนที่4นะคะจะเป็น ก้อนที่4ก็จะเป็น mahogany obsidian นะคะท่านผู้ชม หินเนี่ยพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเขาบอกว่า คุณเนี่ยเป็นผู้ที่นะคะมีในด้านของการติดต่อสื่อสารดีมี communication ที่ดีมากนะและเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี พูดสิ่งใดก็ตามเนี่ย คนทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณรู้สึกมีความสุขคุณสามารถให้พูดคุยให้กำลังจิตกำลังใจกับบุคคลต่างๆเนี่ยรอบๆตัวคุณเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะแล้วคุณก็สามารถที่จะ ให้การผลักดันสนับสนุนทั้งในด้านของคำพูดเพราะๆคำพูดดีๆในด้านขององค์ความรู้ต่างๆให้กับบุคคลต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ทรายทองเนี่ยบอกเลยว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้การเงินการทองไม่ขาดมือค่ะแหมอันนี้ก็ตรงนะคะกับสุริยานะคะการเงินการทองดีเลิศมากนะ Green Aventurine เองก็ตรงกับองค์เทพหนุมานเห็นไหมโอ้โห ครูบาอาจารย์เมตตาชาวลัคนาราศีเมษค่ะ นะต่อมาค่ะ ฟลูออไรด์นี่นะคะ นักวิทยาศาสตร์สกัดสารฟลูออไรด์ไปทำยาสีฟันท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมใช้กันอยู่ทุกวันนี้สกัดมาจากหินฟลูออไรด์นี่แหละค่ะนะ เขาบอกว่า ชาว ลัคนาราศีเมษมีโอกาสนะคะไปนมัสการองค์หลวงพ่อองค์สมเด็จองค์พระแก้วมรกต นะให้ไปนมัสการองค์พระแก้วมรกตนะคะที่วัดพระแก้วนะหรือบ้านท่านใดเนี่ยมีหิ้งพระหิ้งเจ้าคุณนำตัวเองเข้าไปอยู่ในห้องพระนะคะจุดธูป9ดอก3ดอก9ดอกได้นะคะและระลึกถึงองค์ พระแก้วมรกตนะโอ้โหสาธุสาธุสาธุชาวลัคนาราศีเมษ ต่อมานะคะมฮอกกานี obsidian ก็บอกว่า ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาค่ะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะมันสร้างเสริมบุญมันสร้างสิริมงคล นะทำบุญตามศาสนาให้กับตัวคุณเองนะมฮอกกานีเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นหินที่สวยงามนะคะแต่เนื่องจากว่า มันมีจุดสีดำๆอยู่บ้างในก้อนหินดังนั้นเนี่ยก็ยังมีเขาเรียกว่าความท้าทายในชีวิตของคุณอยู่ แต่หินสามก้อนดีมากนะคะดังนั้นจึงบ่งบอกว่าตัวคุณเองสามารถที่จะ กระโดดข้าม ความท้าทายต่างๆนั้นไปได้อย่างดีเยี่ยมค่ะชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มาค่ะเรามารับชมไพ่กันต่อนะคะว่าไพ่ที่น่ารักของคุณอลิซาเบธเจนเซ่นจะบอกอะไรนะคะโอ้โหการชิกามาชินะการชิกามาชินะคะในเว็บอาจารย์เบเนี่ยไป search ใน YouTube เนี่ยเขาก็เขียนว่าการชิกามาชินะฮะแต่ในไพ่ของคุณอลิซาเบธเจนเซ่นก็เขียนว่าการชิกามาชินะคะแต่ก็องค์เทพองค์เดียวกันนะ พระองค์เนี่ยมีความเมตตาชาวลัคนาราศีเมษมากเลยอ่ะนะเขาบอกว่า คุณงามความดี ที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยสร้างเสริมสร้างสมมาตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โห พลังงานบุญพลัง กุศลเนี่ยนะคะ กำลังถาโถมใส่ตัวชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีความสุข นะคะแล้วก็สามารถที่จะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้อย่างดี นะศัตรูไม่มี นะคะโอ้โหดีมากเลยนะคะการชิกามาชิมาบอกในการมาชิมาบอกนะต่อมานะคะวาราฮีอัมมานโอ้โหนี่ วาราฮีอัมมานเนี่ยพระองค์มาบอกว่า ชาวลัคนาราศีเมษสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะช่วงนี้เนี่ย อาจจะโรแมนติกน้อยนะโรแมนติกน้อยไปสักนิดนึงดังนั้นพาคู่ของคุณ คุณอาจจะแต่งงานแล้วมีสามีแล้วมีภรรยามีคนพิเศษแล้วนะคะหรือคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแต่แฟนคุณ อยู่ด้วยกันเฉยๆยังไม่ได้แต่งงานรวมทั้งหากคุณมีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองและมีหุ้นส่วนนะคะ พระแม่ วาราฮีอมานเนี่ยมาบอกเลยว่าช่วงนี้มันมีในด้านของความเครียดความตึงเครียดหรือ อาจจะการพูดคุยเนี่ยอาจจะ ไม่ซอฟต์การพูดคุยอาจจะเน้นในด้านของวิชาการมากเป็นสักนิดหนึ่งนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้พาคู่ของคุณเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาน้ำตกไป ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ให้มีความเข้าจิตเข้าใจในความรักเนี่ยให้มากๆยิ่งขึ้นให้คอยระลึกถึงในวันแรกที่รักกันนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะเติมความรักเติมความโรแมนติกลงไปในความรักค่ะท่านผู้ชมนะต่อมาแค่โอ้โหสรีรัตดานะคะ นะสรีรัตดา สรีรัตดาเนี่ยพระองค์มาบอกอะไร นะศรีรัตดา พระองค์มาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีเมษคอยดูแล สุขภาพพลานามัยของตัวเองเนี่ยให้เยอะๆนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนอย่างเป็นเวลาดูแลตัวเองมากๆนะคะให้หันมาดูแลตัวเองเนี่ย เยอะๆนะคะมันออกกำลังกาย นะคะดูแลสุขภาพพลานามัยนะช่วงนี้นะ ให้กลับมาคอยสังเกตสังกาดูแลตัวเองเนี่ยเยอะๆนะคะบางท่านงานยุ่งงานเยอะงานแยะและบางท่านเนี่ยจะต้อง ออกสังคมบ่อยอย่างนี้คะนะก็บางทีอาจจะ มีเวลาให้กับตัวเองน้อยนะในไพ่เตือนมาเลยนะคะให้หันกลับมาดูแลเอาอกเอาใจสุขภาพพลานามัยของตัวคุณเองให้ดีในไพ่บอกเลยว่าสุขภาพเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มีเกณฑ์การล้มหมอนนอนเสื่อเนี่ยไม่มีเพียงแต่ไพ่เตือนมาว่าให้กลับมาดูแลตัวเองมาดูแลสุขภาพพลานามัยดูแลในด้านของการ นอนหลับพักผ่อนนะคะหรือตัวคุณเองอาจจะเปิด เพลง Relax เพลง Healing นะคะแนะนำให้เป็นบทเพลงของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะนะ หรืออาจจะเข้าไปรับชม บอดแคสต์นะคะของท่านอาจารย์ดีๆเยอะแยะมากมายทางช่อง YouTube นะคะอย่างเช่นอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีอาจารย์แมรี่นะคะครูพอลล่าครูจรีอาจารย์ยานแม่ปรินแก้ววัชระพลรายการรวยเฮงเก่งดีหรือท่านใดมีความสนใจในด้านของการพัฒนาในด้านการเงินแนะนำให้เป็นน้องแน็กศิวกรนะคะหรือสนจิตสนใจในเรื่องของหินสีมงคลก็สามารถเข้าไปรับชมรายการของอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาได้ค่ะนะต่อมาค่ะท่านผู้ชมโอโหสรีรามนะคะ สรีรามเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า ตอนนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยชีวิตของคุณกำลัง พุ่งไปข้างหน้า โอ้โหดีมากเลยอะ เป้าหมายของคุณกำลังผลักดันชีวิตให้ตัวคุณเองขับเคลื่อนไปข้างหน้า คุณดำเนินการสิ่งใดก็ตามเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆนะคะ ชีวิตของคุณได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษโอ้โหไพ่สวยงามมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเป้าหมายของคุณเนี่ยอยู่ข้างหน้า และเกณฑ์การประสบความสำเร็จของเป้าหมายนั้นสูงด้วย สังเกตในพระหัตถ์ขององค์สรีรามเห็นไหมคะ มีดอกบัวอยู่ โอ้โหเขาเรียกว่าสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ และ คุณสามารถคอยระลึกถึงความสำเร็จทุกๆความสำเร็จที่เคยผ่านมาแล้วนะ นำความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเลิศๆนั้นแหละ มาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนให้คุณสามารถสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ โอ้โห ดีมากเลยสรีรามมากระซิบบอกชาวลัคนาราศีเมษค่ะ นะคะ โอ้โห ดวงไม่ธรรมดาชาวลัคนาราศีเมษ สรีวิษณุนะคะก็บอกว่าหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ โห อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะ มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลนะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ท่านใดทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรธุรกิจข้าราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานเอกชนธุรกิจส่วนตัวและธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้เกณฑ์การประสบความสำเร็จดีเยี่ยมมากๆค่ะชาวลัคนาราศีเมษโอ้โห มาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามารับชมนะคะไพ่ท้ายกองจะบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ได้องค์เทพพระศิวะนะคะโอ้โห ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยตัวคุณเองเป็นผู้ที่นะคะ มีบุญภาวาสนาส่ง ชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาล หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ ประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลกำลังเปิดต้อนรับคุณ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้าน คิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี โอ้โหดูชีวิต ดีมากๆดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษคะ การพยากรณ์ในวันนี้ดีเยี่ยมมากเลยทีเดียวและตัวคุณรู้สึกว่าการพยากรณ์นี้ดีเลิศมาก ให้คุณเชื่อและมั่นใจในคำพยากรณ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาบอกกับคุณ ให้คุณมั่นใจแบบ 100% อย่าลังเลอย่าสงสัยนะคะ ความลังเลความสงสัยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงในชีวิตของเรานะดังนั้นเชื่อมั่นเชื่อแบบมั่นจิตมั่นใจไปเลยนะและสำหรับท่านใดที่ยังรู้สึกน้อยๆยังรู้สึกทุกข์ๆอยู่ฉันไม่มีโอกาสมีความสุขให้คุณเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไอเดียนั้นและให้มีความเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยมีสิทธิ์มีความสุขนะคะและอาจารย์บียิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2567 จบลงแล้วค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ